บ้านเติ้นแกงไหรสวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วพาพี่ๆน้องๆไปเก็บผักปลอดสารพิษกันมา เดี๋ยวใจคลิปนี้ขออนุญาตชวนมาทำน้ำพริกขยำหรือน้ำพริกยำใส่ปลายยางฉบับปักใต้บ้านผี ไปค่ะไปทำกัน อันนี้คือผักที่เก็บไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ถ้าจำกันได้มีดอกแคหัวปลี แล้วก็ไอ้เท่านี้ กระถอกรอกปลา หรือที่บ้านผีเรียกว่าผ้ารายห่อทองค่ะ เมื่อเราตั้งน้ำน้ำเดือดแล้วให้ใส่เกลือลงไปนิดนึง เพื่อดึงรสชาติของผักออกมา แล้วก็ให้นำผักที่เปื่อยยากที่สุดก็คือหัวปลีใส่ลงไปก่อน ใส่ดอกแคข้าวตามไป ดอกแคข้าวต้องใส่ก่อนเพื่อน เพราะว่าสีของเขาจะได้ไม่ไปปนกับสีแดงของดอกแคแดง แล้วก็สีเขียวของผ้ารายห่อทองจ้า ลวกเดียวใจหนึ่ง ให้ตักขึ้นแล้วก็นอกในน้ำเย็นนะคะ ผักของเราจะได้คงความสวยงามคงสีสันน่ารับประทานจ้า แล้วหลังจากนั้นก็ให้แควะ ให้มีพื้นที่ของน้ำร้อนเพื่อที่จะใส่ผ้ารายห่อทองลงไป ทำแบบนี้นะคะ ผ้ารายห่อทองหรือว่ากระทกรกป่า ผักชนิดนี้ต้องทำให้สุกก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะ เพราะว่าในผักชนิดนี้ ถ้าเกิด เขายังสดไม่สามารถกินได้ เขาจะมีสารไซยาไนด์อยู่นะคะ สารชนิดนี้จะเป็นโทษต่อร่างกาย แต่ถ้าว่าทำสุกแล้วไม่เป็นไรค่ะ สามารถทานได้ปกติ ไม่ว่าพี่น้องจะไปแกงเลี่ยง ไปต้มจุ่ม ทานได้หมดค่ะ ตั้งเขาไว้สักพักใหญ่ แล้วเราก็พลิกเข้าไปมาแบบนี้นะคะ ให้โดนความร้อนได้ทั่วถึงจ้า พอเสร็จแล้ว ให้ยกขึ้น แล้วก็ไปนอกน้ำเย็น เหมือนตอนเราทำดอกแคค่ะ ระหว่างที่เรารอให้กระทกดอกป้าหรือผ้ารายห่อทองสะเด็ดน้ำ เดี๋ยวใจเราก็ไปลวกดอกแข่แดงกันต่อเลยนะคะ ไปค่ะ ไปลวกดอกแข่กันต่อแล้ว ถ้าสังเกตผีวายดอกแข่แดงลั่งสุดเลย ซี่ของเขาได้ไม่ไปปนกับเพื่อน แต่ปีกล้วยไม่เป็นไรนะคะ ปลีกล้วยเขาจะมีสีดำๆ ไม่ใสค่ะ สีเพื่อนไม่ค่อยลอกไส้ พอผ้ารายห่อทองเด็ดน้ำแล้วก็ยกใส่จานได้ แล้วก็มาตักไอ้เท่านี้ขึ้นได้เลย ดอกแข่แดง เอาไปนอกในน้ำเย็นแล้วค่ะ ทำผักแบบนี้ทุกชนิดจนว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง เมื่อผักทุกชนิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ยกขึ้นจากน้ำแล้วก็จัดจานได้เลยค่ะ นี่ค่ะผักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปทำน้ำชุบกันค่ะ นี่คือส่วนประกอบอันดับแรกให้พี่น้องนำเคยหรือว่ากะปิไปจี้ก่อน ไปจี้ก็คือไปย่างนะคะ เอาเคยไปย่างกับท่าในห้อมช่วยกันเลย แล้วก็ทำแบบนี้นะคะให้เขาเบนๆได้สุกง่าย ระหว่างรอเคย มาดูปลาค่ะ อันนี้เขาเรียกปลาเสียบ แล้วก็หัวหอมดีปลี ส้มนาว นี่คือส่วนประกอบของน้ำชุบมีเท่านี้เองค่ะ อย่าลืมเคยนะ ที่ย่างไว้บนไฟ ถ้าเขาสุกแล้วเริ่มจะได้ทีก็ย้ายเข้าไว้ห่างไฟนิดนึงค่ะ เดี๋ยวใจไหม้ แล้วมาทำปลาเสียบกัน ปลาเสียบบ้านผี ถ้าภาษากลางเขาคงจะเรียกว่าปลาออกกระแร ถ้าจำไม่ผิดนะคะ พี่น้องชาวประมงจะทำปลาเสียบโดยการทำมาเสียบไม้ โดยใช้ไม้ไผ่แล้วก็เสียบเข้าไป ไปย่างไฟอ่อนๆจนเขากรอบแบบนี้เลยค่ะ คนใต้เราจะนิยมทำน้ำชุบปลาเสียบหรือว่า นำไปแกงพริกแกงคั่วก็ได้ค่ะหรือว่าใส่แกงที ปลาเสียบเป็นปลา ย่างที่คนใต้จะติดครัวกันไว้แทบจะทุกเรื่อนค่ะพี่น้อง พอเราทำแกะออกเป็นตัวพันนีให้เอากลางเข้าตรงกลางหรือแล้วก็ข้างๆทองออกนะคะเพราะส่วนนี้เขาจะแข็ง เวลาตำเขาจะแลกยางนิดนึง แต่จริงๆแล้วปลายยางของผีวันนี้ค่อนข้างจะกรอบเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะเลือกเอาส่วนเนื้อแบบนี้เดี๋ยวใจ พอเสร็จแบบนี้แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ปีข้อตำปลาเดี๋ยวใจนึงกันนั่น นี่ค่ะพอเราตำปลาได้แลกประมาณนึงแล้วนะคะ นี่ค่ะให้แลกแบบนี้เลย เดี๋ยวใจเราก็มาหั่นหัวหอมแล้วก็ดีปลีกันต่อค่ะ หัวหอมซอยให้บางๆนะคะ แล้วก็ต่อไปมาหั่นดีปลีค่ะ ในส่วนของดีปลีวันนี้พี่ชายตั้งดีปลีขี้นก แล้วก็ดีปลีพริกกระเรียงซะจำไม่ผิดเขาเรียกปนนันค่ะเก็บเก็บออกข้างบ้านได้ทั้งเพ่พี่น้องเออให้เป็นดีปลีนี่ค่ะอย่าเรื่องมากใส่น้ำชุบได้หมดค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นให้เราใส่เกลือลงไปนิดนะคะเผื่อตัดรสเวลาเราใส่ส้มนาวจะมีรสเปรี้ยวเกลือช่วยตัดรสได้ เดี๋ยวต่อจากนั้นก็ให้ตักปลาที่ทิ่มไว้ละเอียดแล้วใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ สิ่งที่พี่บอกว่าอย่าใส่เกลือมากเพราะสิ่งนี้เลย ในเคยเขาก็มีความเค็มอยู่ระดับหนึ่งแล้วให้พี่น้องชิมเอาเองนะคะว่านาดในโทษใจแต่อย่าใส่เกลือมากรอบแรกเพราะสาเหตุเคยที่เราย่างไว้นี่เลยค่ะ น้ำชุบยำ จะต้องมีรสชาติมะนาวเปรี้ยวโดดออกมานะคะ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงบีบส้มนาวตามได้เลยค่ะ ถ้าหญิงส้มนาวมีความสดมากน้ำชุบยำเราก็จะหยิ่งร้อยค่ะทำให้น้ำชุบมีความหอมมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วย่ำได้เลยมนต์เสน่ห์ของน้ำชุบยำ พี่น้องจำไว้เลยว่าต้องย่ำมือเท่านั้น จริงๆแล้วแม่แกแต่แรกหรือว่าแม่เราเนี่ยค่ะเขาไม่ได้ส่งไม่ได้ใส่ถุงมือเหมือนที่พี่ใส่แบบนี้แต่ไอ้นี่ทำออกคลิปอย่างหวานเลยค่ะพี่น้อง ให้แหล่สะอาดตากันนิดนึง อ่านี่ค่ะ ปาดลงให้เรียบร้อย เช็ดขอบเช็ดไรให้เรียบร้อยนะเศร้านะ หลังจากนั้นหยอกไปใส่ถาดได้เลยค่ะหยอกไปใส่ถาดพักหรือชามพักได้เลย นี่ค่ะพี่น้องไม่ใช่ยุ่งยากเลยนี่ค่ะน้ำชุบยำปลาย่างฉบับปักใต้ งั้นเดี๋ยวใจผีข้อพาไปชิมในบ้านนะคะข้างนอกเบิดแล้ว ชิมกับผ้ารายห่อทองก่อนค่ะ ผ้ารายห่อทอง พอจุ่มกับน้ำชุบรสชาติเขาก็จะมันๆนะคะน้ำชุบก็จะเปรี้ยว ข้อกินดอกแค่อีกดอกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะบ้านผีทำน้ำชุบยำปลาย่างกินกับผักปลอดสารพิษบ้านพี่น้องทำอะไรกินกันบ้าง ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจกดซับสไครบ์ให้ผีด้วยขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะสวัสดีค่ะ